มันเผือกมันเผือก
อ่ะพี่เมย์ค่ะวันนี้บวงสรวงปิดกล้องเป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยก็เป็นครั้งที่ 2 ของ TharnType The Series ซีซั่น2เพราะรอบก่อนเรามีบวงสรวงเปิดก่อนอ่ะแล้วตอนนี้เป็นบวงสรวงปิดกล้องค่ะ ก็ตื่นเต้นคิดว่าน้องๆทุกคนก็คือตื่นเต้นด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้แฟนคลับมา เนืองแน่นเลย
ดีใจมากครับผมแล้วก็ทุกคนน่ารักมาก เพราะว่าก็ถือว่าเช้าอยู่เนอะเป็นวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็แฟนๆมาแบบโห สนับสนุนพวกเราทุกคนเยอะมากๆเลยครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ตั้งแต่ตี 5 6 โมงแล้วอย่างนี้ ก็คือเช้ากว่าพวกผมอีก ก็ดีใจครับที่มาเยอะขนาดนี้
ทำไมถึงมีบวงสรวง ซีรีส์ครับพี่
ก็เพิ่มความมงคลมาครับให้กับซีรีส์เนาะเมย์เนาะ
ค่ะ
ครับ จะได้ปังๆมากขึ้นครับ
ตอนนี้ถ่ายเสร็จ
เสร็จแล้ว ครับ
ค่ะ ก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะ ก็เหลือการตัดต่อแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือโพสต์อย่างเดียวแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับพี่เมย์
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็จริงๆเราก็ได้เห็นการตัดต่อไปหลาย EP แล้วเราก็เรียกว่าตื่นเต้นเราก็ดีใจคาดหวังด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำมาดีดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่ากระแสตอบรับทุกคนหลังจาก on air ไปแล้วจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาคต่อแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างพี่เมย์
จะได้เห็นการเติบโตและการพัฒนาค่ะ ก็ 7 ปีที่รักกันระยะเวลาไม่สั้นไม่ยาว แต่ทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงค่ะ
แตกต่างจากภาคแรกมากพอสมควร
ค่ะ ใช่ค่ะ จากวันนักศึกษาตอนนี้ก็เป็นการทำงานแล้วค่ะ
อย่างพอตัดต่อแล้วพี่เมย์ได้ให้น้องๆนักแสดงได้ดูหรือยัง
ยังค่ะน้องๆยังไม่มีโอกาสได้ดูเลยค่ะใช่
พี่ก๊อฟดูสองคน
พี่ก๊อฟก็ยังไม่เห็น
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะตรงตามใจที่เราคาดหวังไว้ไหม
ค่อนข้างตรงค่ะกับสิ่งที่เราแบบอยากจะนำเสนอค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีการแบบพูดคุยแล้วก็อยากจะทำให้ดียิ่งกว่าที่เราแบบทำออกมาค่ะ
จะมีความพิเศษอะไรเพิ่มเติมจากที่เกริ่นมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ก็ จริงๆแล้วมันจะมีความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างจากการที่ใช้ชีวิตคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ติดตามค่ะว่าการใช้ชีวิตคู่กันของพวกเขา 7 ปีหลังจากนั้นเป็นยังไงค่ะ
คาดหวังยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้
ถ้าถามไม่คาดหวังยังไงก็คาดหวังค่ะ แต่ก็กดดันค่ะ ต้องบอกว่ากดดันมาก ๆ เลย แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อย่างนักแสดงหลาย ๆ ท่านเป็นไงบ้างคะข้างหลังก็ได้ คาดหวังไหมคะกับเรื่องนี้เราเลยค่ะ ยื่นไหม
คาดหวังไหมครับผม
คาดหวังครับก็อย่างที่พี่เมย์พูดไปว่า พวกเรานักแสดงทุกคนก็กดดันครับ เพราะว่าซีซั่นหนึ่งพี่ๆมิวพี่กัฟทำได้ดีนะครับกระแสก็ดีมากก็ซีซั่นสองพวกเราก็พยายามเต็มที่อย่างที่สุดแล้วครับหวังว่าแฟนคลับทุกคนจะชอบนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเราครับ
ก็
มาเข้าเองเลย
ดีใจครับที่ได้โอ้โหใกล้ไปครับ ดีใจครับที่ได้มาเล่นTharnTypeซีซั่น2นี้นะครับ
ไม่ได้แกล้งใช่ไหมครับ
แก
ก็ อย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้กันเยอะครับเราก็ทุกคนทีมงานพี่ก๊อฟพี่เมย์แล้วก็นักแสดงทุกคนครับก็ตั้งใจกันทำงานมากๆครับอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ
สองคนค่ะทางด้านนู้นที่ถามไม่ถึงเลย
โบ๊ทเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ โอเคขอบคุณครับครับ โอเคครับ โอเค ก็ รู้สึกว่า
position ยากครับ
รู้สึกว่า โบ๊ทรู้สึกว่าโบ๊ททำดีที่สุดแต่โบ๊ทเชื่อว่าเพื่อนๆทำดีที่สุดเหมือนกัน โบ๊ทค่อนข้าง ไม่จะพูดว่าไม่สนใจก็ไม่ได้นะแต่ว่าแบบผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนโบ๊ทก็ยอมรับมันได้เพราะโบ๊ทรู้สึกว่าโบ๊ททำดีที่สุดแล้วและเพื่อนๆโบ๊ททุกคนทีมงานพี่เมย์ พี่เก้มิวกราฟก็รู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วครับจากที่เราเห็นก็รู้สึกว่า ออกมาเป็นยังไงโบ๊ทก็ดีใจหมดเลยครับ
ครับ
ของผมก็
เรายืน
เหมือนโบ๊ทนะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นครับ
เหมือนโบ๊ทครับเหมือนโบ๊ทครับก็คิดว่า เราก็ทำกันเต็มที่มากที่สุดแล้วครับเราคิดว่าผลงานที่เราตั้งใจที่จะนำเสนอให้ทุกคนเนี่ยมันจะออกมาดีแน่นอนครับก็ รอชมได้ครับ บอกพี่เมย์เหรอครับก็ขอบคุณทั้งพี่ก๊อฟพี่เมย์และพี่เก้ทุกๆคนครับทีมงานทุกๆคนเลยครับพี่ๆในกอง แล้วก็ ขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้ครับ
ย้อนกลับมาค่ะตัวจี๊ดค่ะดีมาก
ใจเย็นนะสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ในหลืบก่อนฮะ ครับผม โอ้ตาย
จะถือให้
ครับผม ครับผมก็ กับเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่า ตั้งใจมากๆเลยครับแล้วก็แป๊บหนึ่งนะฮะส่วนสูงไม่ค่อยได้ได้ครับผมได้แล้วฮะก็ตั้งใจมากๆเลยครับแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของพี่มิวพี่กัฟด้วยแล้วก็เห็นความสามารถของน้องๆที่เป็นนักแสดงใหม่ด้วยครับก็เชื่อว่าผลงานออกมาดีแน่นอนครับ
พัฒนาการของตัวเองนะคะ7 ปีผ่านไปชงเข้มเหมือนเดิม
ค่อนข้างเข้มข้นคลักเลยครับผมใช่ฮะ ก็เราก็ได้รับบทแบบว่า ชงให้หลายๆคู่ด้วยใช่ครับผม
ยังชงต่อไปทั้งในจอนอกจอเนาะ
ใช่แล้วครับผมเป็นกัปตันเรือที่แท้ทรูเย่ ครับผมเนี่ยฮะ
ได้ไหมลูก
มาเยอะมากเลย ติดซีรีส์แล้วรู้สึกยังไงอะไรกันบ้างครับ
ยกขาหน่อยครับพี่เก้
ตื่นเต้นนะคะ ก็เป็นเรื่องแรกของเบกกี้
อ่ะ
เป็นเรื่องแรกของเราด้วย
เป็นเรื่องแรกของเบกกี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ก็มีเกรงกล้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ทำเต็มที่ แล้วก็ทุกคนก็ทำเต็มที่ค่ะ ก็ไว้รอดูนะคะ ดีแน่นอน
ก็เป็นเรื่องแรกยังไงบ้างคะเราเป็นผู้หญิงในซีรีส์วายด้วย
ค่ะ ก็ได้อยู่เป็นผู้หญิงคนเดียว ได้มีพี่ชายหลายคนเลยมาดูแล
ต่อค่ะ ต่อเลยค่ะ ยังไงบ้างคะลูก เดี๋ยวก่อน
ระวังระวังขา โอ้ไปแล้วหนึ่ง พี่ถือให้ก็ได้
โอเคครับสุดไหมใครหล่นครับ
ถือไปก่อนพี่ถือให้มา
คู่เรายังไงคะถ่ายกันเสร็จแล้วเรียบร้อย
ก็
ครับ
โล่งใจขึ้นเยอะเลยครับ
ก็ มันก็มีความกดดันมาระหว่างถ่ายหรือว่าตอนกำลังถ่ายบ้างแต่เราก็ทำดีที่สุดทั้งคู่ครับก็อยากให้ผลมันออกมาดีแต่ก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ยอมรับมันเหมือนกันครับ
กระแสคู่เราก็มาแรงเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างคะ กระแสตอบรับของแฟน
ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามหรือว่าคอยให้กำลังใจก็อยากให้คอยติดตามในซีรีส์ว่าเนื้อเรื่องของเราสองคนเนี่ยจะเป็นยังไงจะไปเกี่ยวกับTharnTypeหรือเกี่ยวกับผู้อื่นยังไงก็อยากให้ช่วยกันติดตามด้วยครับครับ
ใช่ครับผม
กลับไปที่พี่เมย์เลยครับ พี่เมย์ระวังขานะครับ
อันนี้มันหล่นนะ
เราต้องเหน็บ
อาจจะมีแน่เลยนะ
พี่เมย์กับพี่ก๊อฟต่อค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูซีซั่นแรกไม่ทันซีซั่นแรกมาดูซีซั่นสองจะงงไหมคะ
ก็จะ ไม่งงนะคะถ้าส่วนตัวรู้สึกว่าน่าจะไม่งงก็มองว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกซีซั่นหนึ่งแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบที่โตแล้วโตขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะเก็บกิมมิคเล็กๆน้อยๆของซีรีส์เอาให้ครบถ้วนดูซีซั่นหนึ่งด้วยดีกว่าค่ะ
ก็คือไปดูซีซั่นหนึ่งก่อนแล้วก็มารอต่อซีซั่นสอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูไม่ยากแน่นอน
ใช่ค่ะดูไม่ยากแน่นอน
ได้ค่ะรบกวนพี่เมย์กับพี่ก๊อฟฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าหนึ่งเหตุผลที่ไม่ควรพลาดซีซั่นสอง
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วถ้าใครได้ดูซีซั่นหนึ่งครับก็จะรู้ความน่ารักมุ้งมิ้งเป็นยังไงนะครับแล้วก็จริงๆเมย์แอบส่งให้ดูบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็โอ้ยจิ้นมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ฟินมากเงี้ยแล้วก็แบบว่า เฮ้ยตั้งตารอละที่จะดูเรื่องนี้ในภาค2นะฝากด้วยนะครับ
อ่ะสุดท้าย on เมื่อไหร่ครับ
ก็สุดท้ายแล้วต่อก็ จริงๆเราประกาศไปแล้วนะคะ น่าจะเห็นกันแล้วก็เราจะ on กันวันแรก on air ตอนแรกคือวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนค่ะ เวลา 4 ทุ่ม 45 ช่องวัน 31 ค่ะ และ on และย้อนหลังที่ช่อง LINE TV ค่ะ
มิวพี่กัฟอ้อนนิดนึงค่ะแฟนๆรอดูเต็มเลยค่ะ
ก็ อย่างที่ทุกคนบอกไปครับคือทุกคนทำเต็มที่มากๆเลยครับผม ก็ ฝากด้วยนะครับทุกคนสนุกแน่นอนครับ
ก็ ฝากTharnType The Series ซีซั่น2ด้วยนะครับผมก็ทุกคน ตั้งใจจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองรับชมดูครับว่ามันจะเผ็ดจะแซ่บขนาดไหนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อัปเดตประเด็นเด็ดเผ็ดร้อนกับช่องมันเผือก อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ